อยู่ไว้
บะฮะ
อยู่ไว้
จูนเฮยจะจูนเฮย เดี๋ยวจะจูนเฮยคุณยายถามว่าได้เยอะไหมขายได้เยอะไหม เพราะว่าใน TikTok วันนี้ยังไม่ได้เลย คุณยายถามนะครับ กดตะกร้าได้เลยนะครับเอาปลาให้ยายกินหน่อยยายซีไตรโรย
อืม
นี่ไตร
อืม
ไตร
มึงฟังง่ายกู
ยายซื้อห้ากิโล
โอ้ อันนี้ปลามกิโล อันนี้ห้ากิโลนะครับอันนี้ห้ากิโลจะใหญ่ขนาดนี้เลย ห้ากิโล
อ่าคนไทยនៅไหนเนี่ย
ปรำอันนี้ปรำกิโลใหญ่ อันนี้มากะโล อ่าทุกคนกดโอ้ยมีคนกดแล้วนี่
วัวทระ
มีคนกดแล้วหนึ่งบ้านนี่
คุณยายบอกขอห้ากิโลสัก
ที่គេអាន អុយ
อ่าขอสักสิบบ้านได้ไหมล่ะอ่าทุกคนช่วยกันอุดหนุนมา
สบาย
ขอสักสิบบ้านขอสักสิบบ้านช่วยกันอุดหนุนเร็ว เนี่ยยายพายายมาขายเลยนะเนี่ยเออ น่ากินมากเอ้ยจริงเหรอคุณนุ่น เดี๋ยวกลับนะอยู่อีกประมาณสามสี่วัน เดี๋ยวไปเมืองเดี๋ยวไปเมือง เดี๋ยวไปไล่ขายเอาข้าวไปขายที่เมืองนั่นแหละเออ ไว้ให้ระบบทางนี้มันเรียบร้อยก่อน <laughs> อย่าเบอร์
อืมคือค่ะหอมมงกะลาติ
ฮะ
ยังไม่กลับ
นี่มันเตือนบันเหาะเตอ มันเตือนบันเหาะเตอ
ឃើញបាត់
เคยโอ้ยนะเหย
ឃើញបាត់ដែរឯង
เดี๋ยวปิดเลย
<laughs> อ่ะกดตะกร้าได้เลยทุกคนกดตะกร้าได้เล
เต้มือไม่ยัง
ย ขอสิบบ้านอ่ะถุงเล็กสิบบ้านก็ได้มา กดถุงเล็กสิบบ้านก็ได้เนี่ยหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ย
เจ้าเองซีโอ้ย
ทานเอ้ยได้เยอะนะเนี่ย หนึ่งกิโลอ่ะเพิ่งลองหุงดูเมื่อกี้โอ้โหได้หม้อใหญ่หม้อหนึ่งเลยอ่ะ
ตาตาลิม
หม้อใหญ่หม้อหนึ่งเลย
นึกถ้าคนไทยแกโอ้ยกัน
ที่ไรกระดังโห่
สิบใบกระดัง
ไหน
<laughs> อร่อยนะ คือข้าวมันแบบหอมมะลิอะเนาะ
ไตรถงละตัว
รู้แล้วว่าทำไมมันถึงแบบราคาสูง
ง่ายโอ้
คือแบบดีเลย มาทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับ กดตะกร้าเอ่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ คุณประกรณ์และคุณยายด้วยนะครับผมมีมีคนซื้อหรือยังได้หนึ่งบ้านแล้ววันนี้นะครับ ได้หนึ่งบ้านถ้วนๆเลยเออ
กาอย่างนะ ตะกาอย่าง
อ่าคุณยายขายให้หน่อยเร็ว
คุณยายขอ สิบตะกร้าสิบบ้าน
ขอสิบบ้านพอวันนี้คุณยาย
เลย
ลวแจลวแจ
เลือแจะดับ ดับดับออเดอร์
ดับออเดอร์
กาอย่างไหน
ตะกร้า
<laughs> เอาโย้ยกันนุ้ย
โอ้กุนุยฮะเอ๊ะ
โอ้ sorry
อีน้องเมียนกุนุยค่ะ
โอ้
อืม
<laughs> อ่าเยเบอร์
เยอะ
เยเบอร์ช่วยขายหน่อยอ่ะเยเบอร์ช่วยขายข้าวสารหน่อยลวลวกอลวกอนี่
ขายโอ้ย โอ้ลงกา
นี่เหยกอ
อืม
เกิดเอ่ออายาลองขายสิยาย
มา มาฟังละ
เอ่อหกสิบเก้าบาท แต่บวกค่าส่งด้วยในนี้อ่ะเย้ย
อืม ยังเด้งรึง
อ่ะยายลองลวลองลวมือมือ
ลูกอะไร
นี่ลวไอ้มันนึงกระนองนี่
นี่คือเหมือนเขา
เออ
อ๋อข้าวสาร
คือลำบากเลย
ข้าวสารนะอย่าไปพูดสิอย่าไปพูด
ข้าวสาร
ดึงใหญ่เนาะ
ข้าวสาร
ลวกว่ะก็ก็เจียบ้านเลยจ้าอย่างเงี้ย
กดเลยจ้าอย่าไปพูด
ก็เจียน ก็เจียน
เลอะเต้า
เหลือเตอร์
หน้าหน้าทางนี่นะหกสิบเก้า
น้อย
อืม
หกสิบเก้า
คืออัดยังหน้าบ้านเจ๊
ละออrồi
ละละ
ละออสัตว์ใหญ่rồi
อืม
ละออสัตว์ใหญ่rồi อ่า สวยเหมือนยายเบอร์ไหมล่ะ สวยเหมือนยายเบอร์ไหม
มาทางมากะโล
นี่ มาทองมากโลเมียนปรำกโลพอง
ก็คือเธอนาลังจิต
เมียนอันนี้
เครื่องซีน
เมียนกรึ้งกรึ้ง
อืมก็เลย
เครื่องอัดเครื่องซีนเครื่องก็มีเครื่อง
ไม่ลัง
ช่วยซื้อแล้วจ้า
ขอบ
ยังไม่ ของยังไม่ได้รับน่าจะได้รับพรุ่งนี้ใช่ครับผมส่งของหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แปม
<laughs> คุณยายทำตก
วันนี้เราทำ
เดี๋ยวล็อตหน้าจะเป็นข้าว
เอ้ยมีคนซื้อสองคนแล้วเนี่ยโอ้โห มนุษย์ติงปีเนี้ยเฮ้ย
ยายบ้านปีไอ้
นี่เฮ้ยเมียนมนุษย์ติงปีเฮ้ยนี่ ปีเนี้ยปีเนี้ย ติงกอ ไอ้ไอ้ไอ้มากุยนี่มันมันติงอะไรปีเนี้ยเฮ้ยสองคนแล้วฟบอกยายว่าเนี่ยยายมานั่งเนี่ยคนมาซื้อตั้งสองคนแล้วเนี่ย
ก็โมดาลา มันก็ยุ่งดูละ
หอมไหม
เป็นได้ยทุกเกยายมวย
ข้าว ข้าวเก่าจะหมดแล้วนะคะล็อตล็อต
สเดย
น้าบ้านสบาย
หน้าจะเป็นข้าวข้าวมะลิใหม่แล้วค่ะ
ใช่ อุ้ยมะม่วงเดี๋ยวแม่เอามาจากไหน
เบอร์จ้ะ
สบายละ
เนี่ยครับบรรยากาศชิวๆบ้านๆคุณยายแกแบบไม่ค่อยได้ยินต้องแบบพูดดังๆอ่ะเวลาพูดอ่ะ
สบายละ
ต้องพูดดังๆใช่ ต้องเยยคลังๆทุกคนฟังออกไหม เนี่ยยายแกกินข้าวอยู่นะครับ เนี่ยฟีลบ้านๆจริงๆนะ อยู่บ้าน คนก็จะแบบประมาณนี้แหละเนอะยาย อ่ะกดตะกร้าได้เลยมา ฟังออกค่ะเฮ้ยจริงเหรอฟังออกแล้วเหรอได้รับข้าวแล้วจ้าวันนี้ห้ากิโลอ่ะผมขอถามหน่อยครับว่าขนส่งอ่ะไปส่งแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยฟอร์ดอยากรู้
เนี่ยก็ยกทูกเอา ยกทูก็ น้ำส้มน้ำน้ำแดงน้ำส้มปีน้ำแดงโม
ฟอร์ดก็ยังไม่เคยส่งข้าวเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เป็นข้าวที่แบบของหนักอะพี่ฟอร์ดอยากรู้ว่าแบบเออของได้รับแบบดีไหมยังไงไหมแพ็กเกจดีไหมครับ
นั่นเต้านู่นไรแต่มือพอขา
ขอขอ พี่อะไรอะ
พอขาก็ยกก็มันเด้งลูก
ได้รับข้าวแล้ว
ลูกเอ้ยน้ำเธอมี
เป็นไงบ้างครับผมก็เพิ่งเคยเพิ่งเคยส่งข้าวเหมือนกัน แพ็กเกจดีจ้าเป็นไงครับโอเคไหมครับไปถึงแล้วโอเคไหมครับ
ยังก็ยังก็ทำไมไอ้มาดำอ่ะ
แม่ได้รับข้าวแล้วนะอุ้ยรีวิวหน่อยครับเป็นไงบ้างครับอุ้ยตื่นเต้นอะ รีวิวหน่อยครับเป็นไงบ้างเอ่ย
ลูกมวยน้ำ
ของโอเคไหมครับถึง
ส้มปี
ไม่บุบเลยใช่ไหมครับโอเคอุ้ยสุดยอด
แดงมวย
แฟ้มเขาบอกว่าได้รับของแล้วสุดยอดเลย
อืมอร่อย
ของถึง
แล้วเราจะนำไป
ถึง โอเคค่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยแปมตะนำ
เท่ดิ
อู้อร่อย
เนี่ยทุกคนอยู่บ้านก็จะเป็น
แบบน้ำ
feel นี้นะ เนี่ย feel นี้เลย
ดึงน้ำไมเกอร์
เนี่ย
อืมปลาอินทรี
feel นี้เลย
รันซีกินกับข้าวหอมมะลิเข้า
นี่
เจ๊เรา
กันมากเลยค่ะ
เห็นไหม
ปลาอินทรี
feel บ้าน
อืม กินกระดังซอนี่
ก็เวียนเด็กอ่าน
ๆแพ็ค
เขาเรียกกระดังซอ
แพ็คกระดังซอเหรอ
กระดังบางซอ
เขาบอกว่าได้รับของแล้วค่ะแพ็กเกจดีมากเย้ลุ้นมากเลย
ขอบคุณค่ะ
งวนเพลง
ขอบคุณค่ะ
ลุ้นมากเลยว่าจะไปถึงแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
เบอร์สิไง
อ่ะทุกคนกดตะกร้าได้เลยมาเพื่อเป็นกำลังใจให้
มาตีเบอร์ประดามตีเบอร์มาเตะมาเตะ มาเตะบียมเลย
ให้กันนะ
ที่จ้า
นี่
ยังไม่ได้รับเลยค่ะโอเคครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะ
อ่า น่าจะพรุ่งนี้น่าจะ
ผมส่งไปหมดแล้วน่าจะพรุ่งนี้อ่ะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ อืมวันนี้หมดแล้วอ่ะ มีข้าวแล้วมีปลาไหมมีครับ
เนี่ยค่ะ กระ
ใช่เนี่ย
นี่ให้เตรแพรีหลวง
อร่อยไหมฟอร์ดปกรณ์
อร่อยมากพ่อหมาน
ปลาอินทรี
สุดยอด
โอ้ กินกับข้าวมะลิใช่ไหม
ได้ข้าวมะลิ
ดู
อร่อยนะ
โอ้น่ากินเนี่ย
คุณยายทอดกระเทียมนุ้ย สดชื่นเนาะ
น่ะคุณยายมานั่งทานด้วยเนี่ย
อิ่มบุญเนาะ
ใช่
คุณยายมานั่งปักตะกร้า คุณยายบอกวันนี้ขอแค่สิบบ้านพอ
มาทานข้าวกับปกรณ์ศักดิ์ครับนี่ปลาอินทรี
มาครับทุกคนหืม
อร่อยอร่อย โอ้เนื้อสวยปะเนี่ย
พีเตอร์ทางบ้าน มีความแซว
<laughs> เราต้องช่วยกันทำมาหากิน
ลำบากสิ
โอ้น่าทานมากเลยครับทานแล้วอร่อยอร่อย
มาทุกคนกด ข้าวมาถึงแล้วค่ะวันนี้อุ้ยขอบคุณมากครับ
สบายนะ สบายนะเพล
หืมเลยนะใหญ่
สบายจนรูด
สี่ร้อย เอาไหม
เอ อ
ไปน่ะเพลเลยจำยังคือตับเพลนะ
<laughs> มาทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับ
บ้านมือ
ขอวันนี้ขอสิบบ้านพอ
เจนเนียนนุดิ
ขอสิบบ้านพอนะครับ กดถุงเล็กก็ได้เนี่ยกดถุงเล็กก็ได้ ถุงเล็กถุงใหญ่ก็ได้ครับแต่ว่าถุงใหญ่มันคุ้มกว่า
ตุ้งยายลาหนู
ถุงใหญ่ น่ะ
สอง
ทองทม
สาม
ปีด้วยเก้าสิบเก้าบาท แต่แบบบวกอ่าอันนี้พองค่าส่งพองเวียนง
ใบเบย
สามร้อยกว่า เวียทลายตรงเอ่อค่าส่งหนูใหญ่
ยังก็มาเป็นอ่ะ
ยก็มาวีนาเองเตอร์อันนี้เอง
เปรี้ยวเองกับมือค่ะคุณยาย
เธอแสดง
มากลูลา
มักโลหกสิบเก้าหกสิบเก้าภาษาเขมรครับพูดยังไงอะ
หกสิบประบูน
หกสิบประบุญใหญ่ ฮะ พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อน กว่าจะตื่นนะว่าเคย
ถ่ายตอนเย็นสวยบรรยากาศดี
กดได้เลยนะครับตอนนี้ได้สองบ้านแล้ว
ก็ยังก็ทำไมไม่รำ
ตอนนี้ได้สองบ้านแล้วได้สองบ้านแล้วนะครับ
เมื่อก็เอามุนที่อ้อมทางกระบูด
ซื้อปลาแล้วอย่าลืมซื้อข้าวซื้อข้าว
เอ้ยเอ้ย
ใช่อุดหนุนอุดหนุนหน่อยนะครับทุกคนอุดหนุนข้าวหน่อยนะครับคนละหนึ่งคนละหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านช่วยกัน
แล้วอย่าลืมซื้อปลา
โมด
จะได้มาไลฟ์บ่อยๆขายให้ได้แบบออเดอร์เยอะๆขายให้ได้เยอะๆจะได้มีกำลังใจนะครับ
ทางเมียนทางทางหิวมากะโลมากะโล
ในการขายของ มักกะโลใหญ่ อะไรนะยาย
น้องติ้งให้น้อง
กิโลสามสิบ
บอบอบอยบอยน้องน้องติ้งแต่แต่ลูกออยทอทอ <laughs> บอยน้องติ้งแต่ลูกออยทอทอเยอะโอ้ย
ฮะ
เอาไหม
เมียต่างกันดี
ยียายยายโอ้ยน้องมันเมียนต่าง
เมียนแต่
เอางี้ฟอร์ดบอกเดี๋ยวฟอร์ดไปประมูลข้าวยายในทุ่งนาเลยอืมฟอร์ดไปเกี่ยวเอาเลย
<laughs> เออ <laughs>
<laughs> ของยายเบอร์อะ
เราเกี่ยวจะมาเกี่ยวเอ๊ะ
ไป ซื้ออยู่ในทุ่งเลย
อ่ะกดตะกร้าเลยนะครับทุกคน ได้สองบ้านเองอ่ะแปม มีคนกดสองบ้านเอง ข้าวหอมมะลิแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อร่อย
ค่ะมะลิสุรินทร์ค่ะพันธุ์มะลิ
จะเดียวก่อน
อืม
สุรินทร์บุรีรัมย์ค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะอุ้ยสามคนแล้
หอม เย้ขอบคุณค่ะ
ว ยายได้สามคนแล้ว
ยายได้สามบ้านแล้วได้สิบบ้านเดี๋ยวให้ยายไปพัก <laughs> ใช้แรงงาน
ใช้แรงงานคุณยาย
ใช้แรงงานยาย
ไปเรื่อยๆค่ะ อืมขอบคุณมากครับ
กิโลเนี่ยประมาณกิโล
คุณอนัญญา สวัสดีนะใหญ่
หืม
หืม
กิโลเนี่ยประมาณกิโล
อุ้ยมีคนกดอีกแล้
เย้คุณยาย
ว มีคนกดอีกแล้ว ยายมีคนกดอีกแล้วยาย
เจ้าค่ะ
อีกหกบ้านคุณยายจะได้พักแล้ว <laughs> ไม่ได้บังคับคุณยาย
ยายถามว่ามีคนกดกี่แล้ว
มันประมาณเฮ้ย
บ้านใบทองเฮ้ย
<laughs> สีใบรวมก็
เอา ขายขายสามขายบอกว่าได้สามถุงแล้วยายหัวเราะเหรอ
นี่ก็น่ากินเราโอกอ
กี่รวมก็
รองกอ อันนี้นัททิศ
โน่ พี่มันกำลังโม
รวมคะแนนนี่
รวบคะแนนหมู่แปด
<laughs>
คะแนน
ได้สามบ้านแล้วยายเก่งมากเลย
เอามือ อ่ะอันนี้ซิ
ถ้ายายพูดเก่งเหมือนแต่ก่อนนะหืม
เวเธอเวเธอโอยกับเพเสด็จอะ เธอมือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเอ๊ะ
สวัส
ทุกปี
ดีจ้ะแม่จ้ะ
ที่แค่มือของปีลือตึก
สวัสดีครับ
ที่สนิเลิกเพตะ
บานโอยหบบายเย้ย
เลิก
บ้านไตรอินทรี
เย้ยกี่ กี่ปรับทาบานโอยหบบาย
มาสต
ใบกระดัง
ี
บายตตีสิบายตตี บายกระดัง
บ้านเบล
เบื่อโม
บายบายเบล อะไรไม่ยิง ฮะ สวัสดีนะ สวัสดีนะ
บ้านกระดังบางซอ
ใบกระดังบองซอคือยังไงเย้ย
สะดอบางเสา
โอ้
ผวนผวนผวน
ยายนี่ ยายกินปลาอินทรีไหม
หืม
กินปลาอินทรีไหมยายสิตะเลยเลย
เคยไม่เคย
นู่น
อืมอืม
มีแล้วแต่
ซื้อข้าวสารไปหุงกินกับปลาอินทรีใช่ครับ อร่อยมาก
ทำไมเลย
นี่นำตะนำทำไมจิ
ก็แม่อารมณ์ก็อยากกินอีกอะเห็นไหมล่ะทุกคน ขนาดแบบ
เอ็งบ้านอะไร
ใช่คุณแม่สั่งอีก
เออแม่สั่งเพิ่มเดี๋ยวฟอร์ดจะส่งไปให้แม่อยู่
เอ้มูมูมืดมูมูมืดสัน
แม่อารมณ์บอกว่า
เหมือนอาบันด้วย
อยากกินข้าวป้าลีอยากกินด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวส่งไปให้เลย แต่ค่าส่งจุกๆเลยอะ
โอ้เจอหลังได้โตลำปีบาท
อุดหนุนถุงเล็กนะคะ
เจ้าโนตุสระ
ที่บ้านปลูกข้าวสวยขอบคุณมากคร
โนตุมือ เรียนัโมดันละ
บปลูกข้าวเหนียว
กยานังกยานังกระเปิ้นทูเตา
อืม
พบถ่าย
อืมได้สามบ้านแล้ว
ทูเตาเอง เองบ้านคุยบ้านอยู่บนไหนเตาตีดบังเลียม
ขายได้สามบ้านแล้วครับ
กันกำ
ขอสิบบ้าน ขอสิบบ้านพอ
กัดกำแต่ที่ไงมุนเนี่ย
เอออันนี้อันนี้เธอจีเนอ
แม่อยู่ลำลูกกาได้รับข้าวแล้วค่ะ ส่งถึงเร็วมาก ขอบคุณมากครับ
บ้านคุยไปเดียว
มินี่ไม่จ้าง
เออจำได้จ้ะ
กล่องสมบูรณ์ดีไหมคะแม่
นี่จ้ะ
ของเป็นไงบ้างครับ ของโอเคไหมครับ ไปถึงแล้วแบบ เอ่อ พัสดุเป็นยังไงบ้างเอ่ย อืมแสดงว่าถึงเร็วนะ
ฉันเฮาเงิน
ส่งเมื่อวานถือว่าเร็วอยู่
อืม
ยังแต่เอ็มจ้ะ
อืมอย่านิ้ว อย่านิ้ว